สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พามา ดูนะครับ นี่มีควาย มีไดโนเสาร์แล้วก็พวกช้างนะครับ มาอาบแดดกันอยู่นี่ ร้อนมากๆนะครับ นี่ไม่รู้อาบแดดกันมานานแค่ไหนแล้ว นี่ดูเปิดให้ฟังเสียงร้องก่อน นี่ควายสีเทานะครับ เจ้าตัวนี้ควายสีดำนี่เปิดให้ฟังนิดนึงว่ามันร้องยังไง ปิดก่อนนะครับ ไปดิ้นอยู่กลางแดดมันจะร้อนมากเดี๋ยว ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ เจ้าบราคิโอซอรัสนะครับ นี่ ฟังเสียงร้องมันกันเลย นี่คอยาวนะครับ เจ้าตัวนี้กินพืช ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ดูหน้าตาก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว มันก็คือเจ้าทีเร็กนั่นเอง นี่จริงๆหางสายได้นะครับ นี่ผมถือไว้อยู่ เลยไม่ค่อย สายเท่าไร ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นเจ้านี่แม่วัวนมนะครับ นี่ พร้อมจะรีดนมแล้ว มาฟังเสียงของมันกันเลย นี่ขาขยับเร็วมากเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้าช้างนะครับ นี่มาดูกันว่าจะเป็นช้างตัวไหน สักครู่นะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็คือช้าง Mammoth นั่นเอง นี่เสียงร้องเป็นช้างเลยนะครับ นี่ที่ตาก็มีไฟด้วย หนักมากครับเจ้าตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า นี่ช้างป่าแอฟริกานะครับแต่ดันไปร้องเหมือนกับพวกไดโนเสาร์ นี่หูขยับได้นะครับ สวยมาก มาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับ นี่ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น ไทรเซราทอปนั่นเองนะครับ นี่เจ้าไทรเซราทอปของเรา ก็สามเขานั่นเอง ก็หมดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะรีวิวกันประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ